ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าภาพยนตร์ที่ดีเนี่ยคืออะไร นี่ถือเป็นหนึ่งคำถามที่ตอบยากมากๆ ไม่ว่าสำหรับใครก็ตาม แต่อัลเฟรด ฮิชคอกผู้กำกับระดับตำนานเคยพูดเอาไว้ว่าหนึ่งในองค์ประกอบของภาพยนตร์ที่ดีคือ คุณจะสามารถดูและติดตามมันไปได้ แม้ว่าปิดเสียง และนี่คือประโยคที่จุดไฟให้ 2 นักเขียนไบรอัน วูดส์กับสกอตต์เบกและจอห์นคาซินสกี้ พวกเขาคิดว่าเรื่องเสียงกับภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องสอดคล้องกันไปตลอดเวลา และมันก็น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าภาพยนตร์สักเรื่องจะหยิบยกเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นกิมมิคในหนัง จอห์นคาซินสกี้จึงเริ่มต้นแต่งเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่งโดยมีไบรอันวูดส์กับสกอตต์เบกเป็นผู้ช่วยในการเขียน จนในที่สุดพวกเขาก็ได้เพชรน้ำงามในชื่อ A Quiet Place ดินแดนไร้เสียง